วังคีรีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสาม
และดิฉันนางสาวอัชราพรสำลิดนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสาม
วันนี้เราสองคนได้รับมอบหมายให้เป็นพิธีกรในการนำเสนอขบวนคณะบุษราคัม ผู้ถือป้ายสีนางสาวรัตวลินวัฒนาภัทรพิสุทธิ์นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสามและนายอัคนีแข็งแรงนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับห้า
ผู้ถือธงสีประธานสี นายพิทูลแสนโดดนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสามผู้ถือป้ายคณะลีดเดอร์นางสาวลิต้าสีอินนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสาม
เอ่ยเอ่ย ยอดกษัตริย์พัฒนาปรีชาล้ำเมือง พระองค์ธรรมนำร่อง ต้องศึกเงอสา พระราชทานงานใหญ่ ให้ประชา เกิดคุณค่านำรู้สู่แผ่น ดิน ทะส่งโครงการพระราชดำริ ราชปิติวิวัฒน์จัดเพิ่ม สิน มอบประชามาไว้ให้ทำกิน ไทยทั่วทินยินดีมีสุขงาม
ณป่าหิมพานต์ สามพี่น้องดื่มดำชำระกาย จิตมุ่งหมายขัดสีชวีผ่อง เจ้าช่างงามเสียจริงณนวลน้อง กายดั่งทองเนื้อแท้นพคุณ
ในบัดดลทันใดใจแทบสิ้น สุดส่งดิ้นพ้นบ่วงของพรานบุญ สองมือไหว้ได้โปรดจงเกื้อหนุน เพียงค้ำจุนทอดห่วงบ่วงนาคา โครงการในพระราชดำริ โครงการฝนหลวง เป็นโครงการที่ก่อกำเนิดจากพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงห่วงใยความทุกข์ยากของประสบนิกรในท้องถิ่นทุรกันดารที่ต้องประสบปัญหาขาดแคลนน้ำและเกษตรกรรม อันเนื่องมาจากภาวะแห้งแล้ง
โครงการแก้มลิง มีแนวคิดมาจากสิ่งที่ลิงที่อมกล้วยไว้ในกระพุ้งแก้มไว้คราวละมากๆ เป็นแนวคิดในพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อแก้ไขปัญหาอุทกภัย โดยให้จัดสถานที่กักเก็บน้ำตามจุดต่างๆ เพื่อรองรับน้ำไว้ชั่วคราว
เมื่อประชาชนมีความสุข จึงก่อให้เกิดอารยธรรมที่ผสมผสานความเป็นไทย สู่ความเป็นเอกลักษณ์แต่ละภูมิภาค และมีการละเล่นพื้นเมืองที่เก่าแก่แบบหนึ่งของชาวชนบทคือ เต้นกำรำเคียวในภาคกลางของไทย ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตของคนในภาคกลาง ที่ประกอบอาชีพเกษตรกร ถือได้ว่าเป็นเส้นเลือดใหญ่ของประเทศชาติ รำภูไทยเรณูนคร เป็นวัฒนธรรมที่สืบเชื้อสายมาจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เป็นการแสดงถึงการไหว้บวงสรวงพระธาตุพนม ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ในดินแดนภาคอีสาน ฟ้อนทีเป็นการรำของชาวแม่ฮ่องสอน เพื่อเทิดพระเกียรติพระสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในวโรกาสเจริญพระชนมพรรษาครบ หกสิบ พรรษา อารีฮาตรีได้แนวคิดมาจากการเต้นรองเง็กนาฏศิลป์พื้นบ้านของชาวภาคใต้ตอนล่างมีปรากฏให้เห็นชัดในงานมงคลต่างๆในปัจจุบัน
ขอบคุณทุกท่านที่สดม
ขอบคุณทุกท่าน ที่ชมแสดงทั้งสี่ภาค ของคณะสีบุษราคำขอบคุณครับ
ผู้ถือป้ายกีฬา นางสาวปวีนาจินเจ้า นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสามผู้ถือป้ายขบวน นางสาวธัญมาศปิดตา นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสาม
คณะครูสีเหลืองได้แก่ นายจิรวัฒน์โรจนศิลป์นางสุภาพรเอียวสิริ นางสาวจรุนันท์หมู่อัมพันธ์นายมนัชชัยแจ่มจร นางมัทุรสปานเง่า นางปวลิสาวาปี นายอภิชาติเนตรทิพย์ นางสาวสุรีพรบุญชื่น นายธีรพงษ์คงสิทธิ์ นางสาวชมพูนุชจูอ๋อง นางมโนชาบัวเถื่อน นางสาวพัฒนันชูเจริญ นางสาวสุพรรษา กัญญาพันธ์ นางสาวกัลยาสังคหะ นางสาววิวิทิตาสำลีดี